สวัสดีครับ พบกันอีกรอบนะครับใน EP 1.2 เราจะมาทบทวนข้อกำหนดที่ 8.1 ไปจนถึง 10.3 นะครับ ผมย้ำนะครับว่าในที่นี้เราไม่ได้มาสอนข้อกำหนดแต่มาจับประเด็นอะไรคือหัวใจสำคัญนะครับ ข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 เป็นเรื่องของการปฏิบัติการ นะครับ 8.1 เขาบอกว่าจะต้องมีการวางแผนนะครับ แล้วมีการควบคุมตามกรอบ เพราะฉะนั้นแผนการผลิตมีไหมแผนทุกๆอย่างเรื่องของการทำ internal audit มีไหมแผนการผลิตสินค้ามีไหมทุกอย่างต้องมีแผนนะครับ ต่อไป 8.2.1 เป็นเรื่องของอะไรครับ 8.2 เป็นเรื่องของการพิจารณาข้อกำหนดของสินค้าและบริการ หมายความว่ามีการสื่อสารกับลูกค้าหรือเปล่า เวลาเรารับข้อกำหนดจากลูกค้า มีการยืนยันกับลูกค้าไหมก่อนที่จะผลิต นะครับ แล้วก็ลูกค้ามีการลงนามไหมแล้วก็ในการส่งมอบสินค้า เราส่งมอบสินค้าได้ตรงกับข้อกำหนดของลูกค้าหรือไม่ นะครับ มันจะมีข้อที่เกี่ยวข้องกับอีกข้อหนึ่งก็คือ 8.2.2 จะต้องมีการ พิสูจน์ยืนยันว่าลูกค้า ได้รับ สินค้าตามข้อกำหนด 8.2.3 ข้อกำหนดต่างๆเนี่ยต้องถูกต้องตามกฎหมาย พูดง่ายๆว่าจะทำอะไรก็ตามต้องถูกใจลูกค้าด้วยและถูกใจตามกฎหมายด้วยนะครับ ต่อไปข้อกำหนดที่ 8.3 8.3.1 ว่าด้วยเรื่องของกระบวนการออกแบบ นะครับ ตรงนี้จะพูดชัดเลยว่า ในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยมีการออกแบบไหม นะครับ หรือว่าเรารับการออกแบบมาจากบริษัทแม่นะครับ บริษัทเราออกแบบมีสูตรในการออกแบบของเรา เพราะฉะนั้นข้อกำหนดที่ 8.3.1 8.3.2 ต้องมี ต่อไป 8.3.3 ในเรื่องของข้อกำหนดที่ชัดเจนในเรื่องของการความต้องการทรัพยากรภายในและภายนอก นะครับ นั่นหมายความว่าพอดีไซน์ไปแล้วต้องในสูตรของการออกแบบเนี่ยจะต้องบอกได้ว่าใช้ทรัพยากรอะไร นะครับ แล้วก็ 8.3.4 ต้องระบุให้ชัดเจนในผลลัพธ์ที่จะได้ถึงและการทบทวน นะครับ นั่นหมายความว่าพอในการออกแบบปุ๊บเวลาลูกค้าสั่งซื้อจะต้องมีการ มาทดสอบร่วมกัน แล้วลูกค้าให้เซ็นยอมรับ ถ้ามีเอกสารตรงนี้ข้อ 8.3.4 ก็จะผ่าน ต่อไป 8.3.5 นะครับ ในเรื่องของความเพียงพอสำหรับกระบวนการหรือข้อกำหนด ว่าในกระบวนการที่เราบอกว่าเรามีการออกแบบแล้วขั้นตอนอย่างนี้มันพอเพียงหรือเปล่า มันสั้นไปไหม มันสามารถจะอธิบายให้ชัดเจนได้หรือเปล่า นะครับ ต่อไป ใน 8.3 เป็นเรื่องของการควบคุมทบทวน การเปลี่ยนแปลงให้เป็นตามปัจจัยป้อนนะครับ 8.4 มาพูดถึงเรื่องอะไรล่ะครับ 8.4 เป็นเรื่องทั่วไปในเรื่องของกระบวนจัดหา จัดหาสินค้าและบริการ ในเรื่องตรงนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องของเรื่องของการจัดหาสินค้า เราได้สินค้าที่มีคุณภาพไหม เราทำธุรกรรมกับบริษัทที่มีคุณภาพไหม นะครับ จะต้องใช้เกณฑ์ในการประเมิน การคัดเลือก การติดตามสมรรถนะ และประเมินผู้จัดซื้อจัดหานะครับ พวกนี้ต้องทำเป็นเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับฝ่ายจัดซื้อ นะครับ 8.4.2 ในเรื่องของรูปแบบและขอบเขตในการกระบวนการจัดซื้อสินค้า นะครับ วัตถุดิบที่เราซื้อมามีกระบวนการไหม 8.4.3 การสื่อสารนะครับ มีการสื่อสารกับผู้ที่เราจัดซื้อไหมหรือผู้จัดหาภายนอก ต่อไป 8.5 นะครับ 8.5 ว่าด้วยเรื่องอะไร 8.5 ว่าด้วยเรื่องกระบวนการผลิตและบริการ นะครับ งานของเราเป็นการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในสภาวะที่ควบคุมการผลิตและส่งมอบให้ถึงลูกค้า แล้วก็มีเกณฑ์ที่ยอมรับสินค้า เพราะฉะนั้นตั้งแต่การออกแบบนะครับ ก็กำหนดสเปคขั้นต่ำขั้นสูงนะครับ แล้วก็เวลาเรา ตรวจสอบคุณภาพของสินค้า ระหว่างการผลิตหรือไปถึงส่งถึงมือลูกค้าจะต้องมีการตรวจสอบ แล้วมีการควบคุมสิ่งอำนวยความสะดวกไหมนะครับ การใช้ทรัพยากรในการติดตามไหม แล้วสำคัญที่สุดข้อ 8.5.1 เรื่องทักษะความสามารถ ตรงนี้เขาจะดูว่าในแผนกนี้ทำงานในเรื่องของการผลิต คนที่ทำงานในฝ่ายผลิตมีการอบรม หรือมีการผ่านการประเมินเรื่อง OJT ไหมนะครับ ก็จะดูว่ามีความสามารถไหม 8.5.2 เป็นเรื่องของมาตรฐานที่เหมาะสมเพื่อวัดผลลัพธ์ นั่นก็คือเรื่องของการตรวจสอบนั่นเอง 8.5.3 ว่าด้วยเรื่องการดูแลทรัพย์สินของลูกค้า ในบางกรณีที่เราผลิตสินค้าโดยที่ลูกค้าเป็นคนนำสินค้าเข้ามาเอง เราต้องมีการดูแลตั้งแต่รับนะครับ จัดเก็บนำมาผลิต แล้วส่วนที่ผลิตเสร็จแล้วเก็บไว้อย่างไร แล้วส่วนที่เหลือเก็บไว้อย่างไร แต่เท่าที่ทราบของเราเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ของเราเองทั้งหมด ข้อ 8.5.4 เรื่องการถนอมรักษาผลลัพธ์ของกระบวนการผลิต นะครับ มีขั้นตอนอย่างไรว่าถ้าเราผลิตเสร็จแล้วเรายังไม่ส่งมอบลูกค้า มีกระบวนการที่จะเก็บรักษาไม่ทำให้คุณภาพมันตกอย่างไร แต่เท่าที่ของเราเป็นเนี่ยเราไม่มีเวลาการเก็บรักษาเลย เราผลิตเสร็จเราก็ส่งให้ลูกค้าเราเลย นะครับ 8.5.5 นะครับ เรื่องของการบรรลุข้อกำหนดต่างๆในกิจกรรมส่งมอบ ตรงนี้เรากำหนดไว้ชัดเจนไหมครับว่าหลังจากที่ผลิตเสร็จทดสอบที่หน้างาน ทดสอบจากลูกค้าเสร็จรับไหม ตรงนี้ต้องดูให้ชัด ข้อกำหนดที่ 8.5.6 กระบวนการการควบคุมการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้วางแผนไว้ ตัวนี้ถ้าจะเกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของวัตถุดิบนะครับ เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิต เกี่ยวข้องในขั้นตอนการส่งมอบ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยพอผสมเสร็จก็ใส่รถโม่ ต่อไป 8.6 นะครับ 8.6 เป็นเรื่องของการ ปล่อยสินค้าและบริการเขาบอกว่าจะต้องมีการกำหนดว่าบรรลุถึงมือลูกค้าได้ตามมาตรฐานลูกค้ามีการเซ็นรับไหมหรือมีการวัดคุณภาพก่อนส่งมอบไหมต่อไปข้อกำหนดที่ 8.7 ว่าด้วยเรื่องของการควบคุมผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ตัวนี้ก็กำลังจะไปโฟกัสถึงว่าแน่นอนเราผลิตสินค้าออกมา100ตันนะครับมันคงไม่ได้มีคุณภาพเท่ากัน100ตัน อาจจะเป็น 10% หรือ 5% ที่มันไม่ได้คุณภาพหรือของเสียที่เกิดขึ้นแล้วเราจะกำจัดมันอย่างไรนะครับเราจะไม่ส่งไปถึงมือลูกค้าแล้วเราจัดการกับมันอย่างไรต้องระบุให้ชัดนะครับในข้อ 8.7 ต่อไปข้อ 9 ข้อกำหนดที่ 9 เป็นเรื่องของการประเมินสมรรถนะ นะครับมันก็จะมี 3 ข้อด้วยกันข้อ 9.1 เป็นเรื่องของการติดตามการวัดและวิเคราะห์ประเมิน นั่นก็คือการติดตามตามกำหนดที่เราพูดถึงกันไว้ นะครับที่เราบอกว่าเราอย่างน้อยที่สุดเรื่องของกระบวนการวัดผลนะครับ KPI เราจะวัดอย่างน้อย 1 ครั้งต่อเดือนแต่ในเรื่องของกระบวนการผลิตเราจะวัด 1 ครั้งต่อเดือนไม่ได้นะครับเรามีกระบวนการวัดอย่างไรต้องระบุให้ชัดนั่นหมายความว่าการสุ่มตรวจสอบเป็นระยะระยะโดยที่ยังไม่ต้องถึงขั้นตอน internal audit ก็ตรวจสอบและบันทึกค่าข้อ 9.2 ว่าด้วยเรื่องการประเมินคุณภาพภายในคือเรื่องที่เรากำลังจะทำกันนะครับข้อนี้จะมีความสำคัญมากแล้วก็ 9.3 เป็นเรื่องของการทบทวนฝ่ายบริหาร คราวนี้มาดี 9.1 9.2 9.1.1 9.1.2 9.1.3 มันจะพูดถึงเรื่องอะไรเขาบอกว่าอะไรต้องมีการติดตามต้องทำนะครับมีการตรวจสอบแล้วเครื่องมือที่ตรวจสอบต้องมีการสอบเทียบเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องมือเนี่ยมันได้มาตรฐาน อันที่2ก็คือ 9.1.2 มีการรวบรวมข้อมูล นะครับสอบเทียบแล้วมีการตรวจวัดและข้อมูลมีไหมนะครับถ้าไม่มีก็ผิดข้อกำหนด 9.1.2 9.1.3 ว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์และประเมิน พอได้ข้อมูลมาแล้ววิเคราะห์เป็นยังไงได้ตามผลไหมได้ตาม KPI ที่ตั้งไหมและที่สำคัญเอาผลวิเคราะห์มาประเมินและไปใช้เป็นปัจจัยป้อนในการปรับปรุงระบบถ้าจะมองให้ชัดก็คือเรื่องของการวัด KPI รายเดือน เราตั้งเป้าเท่าไหร่แล้วเราได้ไหมเดือนที่1ไม่ได้เราหาสาเหตุเจอได้ไหมถ้าไม่ได้อีกเดือนที่2ได้ไหมตรงนี้ต้องไปดูรายละเอียดเรื่องของการทำ internal audit ข้อ 9.1 9.2 9.1.1 9.1.2 9.1.3 สำหรับ MQP สำคัญนะครับต่อไป 9.2.1 และ 9.2.2 มีการตรวจประเมินภายในตามช่วงระยะเวลาไหม 9.2 นะพูดถึงเรื่องข้อกำหนดแล้วถูกไหม เรามีทำไหมมีการวางแผนไหมนะครับมีการคัดเลือกผู้ตรวจประเมินไหม แล้วผู้ตรวจประเมินมั่นใจในความยุติธรรมและอคติอย่างไร เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มีความยุติธรรมและอคติ เน้นย้ำนะครับในเรื่องของการแบบสอบถามอ้างอิงตามข้อกำหนด ไม่ได้นึกอยากจะถามอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ ต้องออกคำถามตามข้อกำหนด และก็ต้องออกให้ครบ ต่อไป 9.3 9.3 มันเป็นเรื่องของการทบทวนโดยฝ่ายบริหาร ก็จะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกัน 9.3.1 กับ 9.3.2 9.3.1 ก็เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารจะต้องทบทวน และระบบบริหารคุณภาพ ตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ในแผน ปกติถ้าเราทำ internal audit ปีละ 1 ครั้ง management review ก็จะทำ1ครั้งเหมือนกัน ในข้อกำหนด 9.3.2 ผลลัพธ์ของการทบทวนฝ่ายบริหารจะต้องตัดสินใจและปรับปรุง พูดง่ายๆว่าหลังจากทำ management review ไปแล้วนะครับ ฝ่ายบริหารให้ข้อมูลไปแล้ว เราจะต้องนำมาปรับปรุง ต่อไปข้อกำหนดที่ 10 นะครับ ข้อกำหนดที่ 10 ข้อกำหนดที่ 10 มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน 10.1 ก็คือการปรับปรุงทั่วไป 10.2 ในเรื่องของความไม่สอดคล้องและการปฏิบัติการแก้ไขนะครับ แล้วก็ 10.3 เป็นเรื่องของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มาดู 10.1 ก็คือเป็นเรื่องของการปรับปรุงกิจกรรม เพื่อให้บรรลุข้อกำหนด เพราะฉะนั้นบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราวัด KPI แล้ว เดือนที่ 1 ไม่ได้ เดือนที่ 2 ไม่ได้ เดือนที่ 3 ไม่ได้ ควรจะต้องปรับปรุงนะครับ ไม่ต้องรอครบปี ต่อไปข้อกำหนดที่ 10.2.1 ว่าด้วยเรื่องของความไม่สอดคล้อง เมื่อเกิดผลิตภัณฑ์ที่ไม่สอดคล้องกับข้อกำหนด ข้อกำหนดของใครและของลูกค้า เราจะต้องมาวิเคราะห์ให้เห็นนะครับว่าสาเหตุของการไม่สอดคล้องของตามข้อกำหนดของลูกค้ามาจากอะไร แล้วมีวิธีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ตรงนี้จะต้องทำให้เห็นว่าเรามีช่องทางในการรับข้อร้องเรียนครับ ไม่ว่าเรื่องความพึงพอใจ หรือคำร้องเรียนของลูกค้าในที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ เราต้องมีคณะกรรมการที่จะมาแยกแยะให้เห็นว่าสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามข้อกำหนดมันเกิดขึ้นจากใครนะครับ และจะไปดำเนินการแก้ไขอย่างไร ต่อไปข้อกำหนดที่ 10.3 นะ องค์กรจะต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอย่างเหมาะสม นั่นหมายความว่าพอถึงครบรอบ 1 ปี หรือกลางปีก็ได้ KPI อะไรต่างๆ ที่เราบรรลุเป้าหรือไม่บรรลุเป้า เราควรจะต้องมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพื่อทำให้องค์กรเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อกำหนดที่ 10.3 ก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุง EP 1.2 เราจะเห็นความชัดเจนแล้วนะครับ ในเรื่องของข้อกำหนดที่ 8 ที่ 9 แล้วก็ข้อที่ 10 จะเห็นได้ว่าในรายละเอียดข้อ 8 เนี่ยค่อนข้างเยอะเกี่ยวข้องกับหลายแผนกนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ท่านดูคลิปนี้แล้วลองดูนะครับ มันเกี่ยวข้องกับงานของเราไหม ถ้าเกี่ยวข้องกับงานของเรา เราก็ต้องทำเอกสารบันทึกให้สอดคล้องตามนี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใน EP 2 ครับ สวัสดี